จิตตัวเองเป็นอย่างไร ก็รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนดีคนร้ายอย่างนั้น คนคนหนึ่งรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนเลวไม่ใช่เพราะจำได้หมดว่าเคยทำอะไรเลวๆไว้บ้าง แต่เพราะปกติจิตมีความมืดมนเป็นอกุศลโดยมาก จึงพร้อมที่จะคิดร้ายพูดร้ายและทำอะไรร้ายๆเสมอ และเพื่อจะรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนเลว ก็ไม่ต้องทำอะไรมาก เพียงไม่มีศรัทธาในอะไรเลย ไม่ตั้งใจงดเว้นกรรมชั่วใดๆเลยก็อาจรู้สึกมืดมนได้แล้ว ดังเช่นที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า จิตมีธรรมชาติไหลลงต่ำ คือพร้อมจะเอาสัญชาตญาณดิบมารับใช้กิเลสเฉพาะหน้ากันหมด ในเวลาต่อมา คนคนเดียวกันอาจรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนดีขึ้น ไม่ใช่เพราะบอกถูกว่าล่าสุดทำอะไรดีๆไปบ้าง แต่เพราะจิตเริ่มสว่างเป็นกุศลกว่าแต่ก่อน เหมือนพร้อมจะมองในทางดีขึ้นคิดพูดทำดีขึ้น และเพื่อจะรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนดีขึ้น ก็อาจเพียงเริ่มตาสว่างเริ่มเข้าใจตลอดจนเริ่มศรัทธาในธรรม เริ่มเชื่อว่าการให้ทานเป็นของดีการรักษาศีลเป็นของชอบ จิตก็มีความเป็นกุศล รู้สึกส่องสว่างออกมาจากภายในราวกับโลกทั้งใบสว่างขึ้นแล้ว ในเวลาต่อมา คนคนเดียวกันอาจรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนดีจริง ไม่ใช่เพราะตั้งใจไว้ก่อนว่าวันนี้จะทำอะไรดีๆบ้าง แต่เพราะปกติจิตมีความสว่างเป็นกุศลโดยมากจิตพร้อมที่จะคิดดีพูดดีและทำอะไรดีๆเสมอ และเพื่อจะรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนดีจริง ก็เพราะผ่านเหตุการณ์พิสูจน์ใจยาวนานพอ รู้ตัวว่าแม้พลาดบ้างก็สำนึกผิดเร็วและตั้งใจแก้ไขใหม่ รู้ตัวว่ายังดีไม่พอในเรื่องใด น้ำใจในการให้ทานความใสสะอาดในการรักษาศีลตลอดจนความตื่นรู้ในการเจริญสติ เมื่อจิตเป็นกุศลมีความสว่างเต็มรอบแล้วก็เป็นอันหมดคำถามว่าจะเป็นคนดีไปทำไม เพราะจิตตัวเองตอบตัวเองว่าไม่ได้เป็นคนดีเอาโล่ แต่เป็นคนดีเพื่อจะมีความสุขอยู่กับจิตของตนเอง เพราะจิตนั่นแหละแก่นสารของชีวิต รสของจิตคือรสทั้งหมดของชีวิต ความเป็นสมบัติติดตัว 24 ชั่วโมงของจิตนั่นแหละคือความรู้สึกทั้งหมดที่มีให้ตัวเอง